สวัสดีช่วงเช้าๆครับพี่น้องมาพบกับช่องเกษตรทอตออีกแล้วเนาะ มื้อนี้เกษตรทอตอมาในโหมดของข้าวนาปังเนาะครับข้าวนาปัง สำหรับ พันธุ์ข้าวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นะครับพันธุ์ข้าวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็คือ พันธุ์กข79นะครับพันธุ์กข79อายุเก็บเกี่ยวของเขาก็ที่อยู่ประมาณ115มื้อถึง119มื้อเนาะครับก็ขึ้นอยู่กับ การบำรุงของเขานะ ทั้งปุ๋ยและน้ำเนาะครับ ถ้า มันสมบูรณ์ก็ที่เก็บเกี่ยวประมาณ115มื้อเนาะครับ115มื้อ อันที่เห็นออกหวังอยู่นี่มันเป็นข้าวที่ปนมาเนาะครับตอนผมไปเอาพันธุ์มานะครับมันอาจจะปนมาเนาะเพราะว่าผมไปซื้อพันธุ์ข้าวเพิ่นมา แถวบ้านเนาะครับเพิ่นเอารถเกี่ยวเอา มันอาจจะปนพันธุ์อื่นมานำครับปนพันธุ์อื่นมานำ แต่ว่าเขากข79แท้ๆน่ะมันบ่ทันได้ออกนะครับบ่ทันได้ออกอันนี้มันเป็นข้าวปนมาครับ ก็ ที่ประมาณนี้เนาะครับตอนนี้ก็ได้2เดือนกว่าๆเนาะครับ2เดือนกับอีก20มื้อเนาะครับประมาณ20มื้อ เพราะว่าวันที่10นี่ก็จะครบ3เดือนพอดีเนาะครับครบ3เดือนพอดี ประมาณวันที่5ที่6น่าจะเริ่มออกแล้วนะครับน่าจะเริ่มออกแล้ว สำหรับ พัน79นะครับกข79แต่ว่าเปียงน้าข้างๆกันนี่ครับพี่น้อง เปียงน้าข้างๆกันเพิ่นใช้พันธุ์ข้าว ที่อายุ3เดือนนะครับหรือว่า100มื้อประมาณข้าว100มื้อครับ100มื้อ110มื้อนะครับ ก็ที่ประมาณนี้เนาะออกไปแล้วครับ อันนี้เพิ่นวานที่หลังผมนะครับเนี่ยเพิ่นวานที่หลังผม ของเพิ่นออกที่เบิดแล้วเนาะ ปีที่แล้วของผมใส่เป็นข้าวมะลิเนาะครับข้าวมะลินาปังนะครับ มันให้ห่วงดีอยู่ครับพี่น้องให้ห่วงดีอยู่แต่ว่า ลักษณะ ทางสายพันธุ์ของเขามะลินะครับมันที่เบานะครับ มันที่เบาถ้าเอาเฮ็ดเพื่อไปขายนะครับเฮ็ดนาปังเพื่อไปขายมันจะ บ่ค่อย คุ้มทุนปานใดนะครับบ่ค่อยคุ้มทุนปานใด ปีนี้ผมเลยเปลี่ยนมาใส่ ข้าวพัน79นะครับพัน79มันจะให้น้ำหนักดีกว่ากันครับ มันจะให้น้ำหนักดีกว่ากัน แล้วก็ผลผลิตมันได้หลายนะครับผลผลิตมันจะได้หลายกว่า ผลผลิตมันจะได้หลายกว่านะครับก็เลยลองมาใส่ข้าวพันธุ์นี้เบิ่งว่ามันที่เป็นยังไง เนี่ยครับพี่น้อง ส่วนที่สมบูรณ์กว่าหมู่นะครับมันจะเริ่มออกแล้วนะครับสำหรับพัน79เนาะ มันจะเริ่มออกแล้ว เนี่ยครับ จุดใดที่สมบูรณ์กว่านะครับสมบูรณ์กว่าหมู่มันจะเริ่มออกแล้วเนาะ เริ่มออกฮวงแล้ว ส่วน หม่องใด น้ำปุ๋ยบ่พอมันก็ที่ออกซ่ากว่าหมู่เนาะมันก็เป็น ไปตาม สภาพของต้นข้าวของเฮาเนาะ ต้นใดสมบูรณ์ก็ออกก่อน นะครับอย่างเช่นพวกนี้ หม่องนี้มันเป็นทางน้ำนะครับมันเป็นทางน้ำดินมันสมบูรณ์กว่ามันก็เลยออกก่อนนะครับ แล้วก็ เบื้องการแตกกอของข้าวพันธุ์นี้นะครับ แตกกอดีครับพี่น้องพันธุ์79เนี่ยแตกกอดีแล้วก็ หวงไก่ใหญ่ครับหวงไก่ใหญ่ดีครับเนี่ยพี่น้องเบิ่ง เขาแตกกอดีครับ เดี๋ยวมารอเบิ่งผลผลิตนะครับว่ามันได้หน่อยได้หลายขนาดใดเนาะ อันนี้นาแปลงนี้ผมเฮ็ดอยู่3ไร่กว่าๆเนาะครับ3ไร่2งานเนาะ ต้องมารอเบิ่งผลผลิตว่ามันที่ได้ประมาณใด เพราะว่าทุกปีที่ผมเฮ็ดนะครับ มันได้อยู่ ปีก่อนพุ่นผมได้อยู่ให้ละ900กิโลเนาะครับ900กว่ากิโล แต่ว่าปีที่แล้วผมใส่ข้าวมะลินาปังมันได้800กว่ากิโลต่อไร่นะครับมันถือว่าผลผลิตมันลดลงผมเลยบ่มากเนาะครับผมเลยมาเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่เนาะ มารอรุ่นปีนี้ว่าที่ได้เท่าใดนะครับที่ได้พอตันบ่ต่อไร่เนาะ ต่อไร่เนาะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมน้ำเนี่ย แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศรอบๆนาเนาะครับรอบๆนานี่อยู่ใน บ้านหนองบัวระเวนะครับบ้านหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับพี่น้อง บรรยากาศก็ที่ประมาณนี้เนาะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ลักษณะ บ้านผมมันที่เป็นแบบไหนนะครับอากาศเย็นสบายดีครับพี่น้องอากาศเย็นสบายดี สำหรับคลิปนี้ มีเนื้อหาสาระซ้ำนี้เนาะครับ จังใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ผมน้ำเนี่ย มื้อนี้ก็ขอลาไปซ้ำนี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆครับ